ขยับกันไปที่สถานการณ์ยูเครนค่ะ ทางประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนก็ประกาศว่ายูเครนจะเตรียมการผลิตอาวุธให้มากขึ้นในปี 2024 ขณะที่รัสเซียเดินหน้าโจมตีอย่างหนักเข้าใส่เมืองคาร์คิฟค่ะ โดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้ระบุในแถลงการประจำวันเมื่อวันเสาร์ว่าเรากำลังร่วมทำงานกับหุ้นส่วนของเราในการหาคำตอบที่จำเป็นสำหรับทหารยูเครนทุกคนสำหรับประเทศของเราอยู่ ในวันสุดท้ายของปี 2023 ยูเครนระบุว่ากองทัพอากาศของตนสามารถยิงโดรนที่รัสเซียส่งเข้ามาโจมตีตก 21 ลำจากทั้งหมด 49 ลำนะคะ ขณะเดียวกันค่ะในวันเสาร์รัสเซียยิงขีปนาวุธ 2 ลูกเข้าใส่เมืองคาร์คิฟซึ่งตั้งอยู่ตอนกลางของประเทศทำให้มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย 21 คนตามการเปิดเผยของทางการยูเครนนะคะ นอกจากนั้นอีฮอร์ เทเรคอฟนายกเทศมนตรีเมืองคาร์คิฟโพสต์ข้อความผ่านเทเลแกรมว่าการโจมตีด้วยโดรนของรัสเซียในช่วงคืนก่อนหน้าทำให้อาคารหลายแห่งในเมืองได้รับความเสียหายโดยเป้าหมายการโจมตีทั้งหมดไม่ใช่พื้นที่ทางทหารแต่เป็นร้านคาเฟ่อาคารที่อยู่อาศัยและอาคารสำนักงานทั้งสิ้นค่ะ การเดินหน้าโจมตีโดยรัสเซียเข้าใส่คาร์คิฟนั้นเกิดขึ้นหลังยูเครนโจมตีทางอากาศเข้าใส่เมืองเบลโกรดของรัสเซียในช่วงเช้าวันเสาร์โดยเมืองดังกล่าวเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ติดชายแดนกับยูเครนทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียรายงานด้วยว่ามีประชาชนอย่างน้อย 21 คนรวมถึงเด็ก 3 คนเสียชีวิตและมีผู้คนอย่างน้อย 110 คนได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีทางอากาศครั้งนี้ค่ะคุณนพรัตน์
ครับรายงานข่าวระบุด้วยนะครับว่ารัสเซียได้ยื่นเรื่องขอเปิดประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติในวันเสาร์เพื่อหารือสิ่งที่ฝ่ายตนระบุว่าเป็นการโจมตีโดยไม่เลือกหน้าเข้าใส่เมืองเบลโกรอดโดยอ้างด้วยว่ายูเครนใช้ระเบิดลูกปรายในการโจมตีครับแต่ก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมขณะที่สำนักข่าว AP ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าคำกล่าวอ้างของรัสเซียนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ทั้งนี้เมื่อวันศุกร์นะครับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเพิ่งประชุมตามคำขอของยูเครนและประเทศสมาชิก UN อื่นๆอีกกว่า 30 ประเทศนะครับและมีการประณามการเดินหน้าถล่มยูเครนโดยรัสเซียด้วยในส่วนของการโจมตีที่เมืองเบลโกรอดนั้นกรุงเคียฟไม่ได้ออกมาให้ความเห็นใดๆครับแต่ว่าสื่อ RBC ยูเครนรายงานโดยอ้างคำพูดของแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยตัวตนว่ากองกำลังยูเครนโจมตีเป้าหมายทางทหารของรัสเซียในเบลโกรอดเพื่อตอบโต้การยิงถล่มเมืองต่างๆของยูเครนเมื่อวันศุกร์ขณะเดียวกันรัสเซียรายงานในวันเสาร์ว่าฝ่ายตนก็ยิงโดรนของยูเครนตกไป 32 ลำที่ถูกส่งเข้ามาโจมตีแคว้นมอสโกบริแยนส์ออวอลและเคิร์กส์โดยกระทรวงกลาโหมระบุในแถลงการว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในการโจมตีจำนวนหนึ่งและหนึ่งในนั้นเป็นเด็กครับ